สวัสดีครับ คลิปบรรยากาศการเดินทางนะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินมาเลาะแถวท่าน้ำนนท์จะไปถนนราชพฤกษ์นะครับ โดยใช้เส้นทาง ถนนราชพฤกษ์นนทบุรี1ก็หลังจากเริ่มสตาร์ทเนี่ยก็คืออ้อมนี้เลยนะครับ หอนาฬิกาจังหวัดนนทบุรี ซึ่งเป็นแลนด์มาร์ค ของจังหวัดนนทบุรีนะครับ ก็คือศาลากลางเก่านั่นแหละนะครับ ก็หลังจากอ้อมมาตรงนี้ก็ ดูกันมาตรงนี้นะครับ ก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ เพื่อที่จะเข้า สู่ถนนนนทบุรี1แต่ก่อนนะครับ เดี๋ยวนี้ก็เป็น ราชพฤกษ์นนทบุรี1แล้วนะครับ ตรงนี้ถนนเส้นนี้ หลังจากมาสู่ถนนนนทบุรี1เดิมนะครับ ตรงนี้เห็นเขียนป้ายไว้ว่านนทบุรี1แล้วก็จะมีคำว่าราชพฤกษ์ด้วยนะครับ ตรงนี้ ก็คงจะตามนั้นนะครับ ก็ สถานที่สำคัญนะครับ ฝั่งทางด้านขวามือเนี่ยที่เห็นตรง มี ตรงกำแพงอยู่ตรงนั้นนะก็คือ เรือนจำบางขวางนะครับ ซึ่งเป็นเรือนจำเก่าแก่เรือนจำเก่าแก่และก็เป็นเรือนจำแบบ คดีแบบนานๆนะติดกันนานๆแล้วคดีแบบ แรงๆนะตัดสินแบบประหารชีวิตหรือว่าตลอดชีวิตประมาณนั้นนะครับ ส่วนทางด้านฝั่งซ้ายมือก็เริ่มมาจากนะครับ สถานีตำรวจนนทบุรีสภอเมืองนนทบุรี แล้วก็จะมีกรมที่ดิน กรมสรรพสามิตอะไรประมาณนี้นะครับ ฝั่งทางด้านนี้ ก็จะมีอยู่3นะครับ3-4หน่วยงาน ใหญ่ๆนะครับ ตรงนี้ ก็ยังอยู่ตรงถนนนี่แหละนะครับ สำหรับช่วงนี้ก็น่าจะขึ้นสะพานนะครับ อันนี้ก็จะเป็น แลนด์มาร์กอีกที่หนึ่งด้วยนะครับ สะพานเจษฎาบดินทร์ เนี่ยเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปถนนราชพฤกษ์ ตามนี้แหละนะครับ ตรงนี้ก็กำลังโค้งที่จะขึ้นสะพาน เจษฎาบดินทร์ จริงๆก็มีชื่อเต็มอยู่แหละ แต่ว่า คนแถวนี้ก็มักจะเรียกสะพานเจษฎาหรือว่าจะสั้นกว่านี้ก็สะพานเจตแค่นั้นแหละนะครับ แต่แอดมินก็อาจจะยาวมานิดนึงสะพานเจษฎาบดินทร์เนี่ยตรงนี้ก็ ขึ้นมาอยู่บนสะพานกลางคืนเขาก็ทำสวยงามนะครับ ประดับไฟประดับประดาไฟ อันนี้ก็เป็นช่วงกลางวันนะครับ ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ข้ามสะพานเจษฎาบดินทร์ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อที่จะไปอีกฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็คือฝั่งบางสีเมือง เนี่ยเข้าสู่ถนน ราชพฤกษ์ เนี่ยบนสะพานแหละตรงนี้นะครับ ก็ วิ่งกันค่อนข้างที่จะสบายๆนะครับ สะพานก็ สร้างมานานแล้วแหละนะเสร็จเรียบร้อยสวยงามนะครับสะดวกสบายในการเดินทาง ไม่ต้องไปอ้อมไกลๆเหมือนแต่ก่อนนะครับหรือไม่ก็ ใช้เรือข้ามฟากซึ่ง ความรวดเร็วก็จะสู้ ทางรถไม่ได้อย่างตรงนี้เนี่ยแอดมินวิ่งมาเนี่ย ก็คือจากท่าน้ำนนท์ มาราชพฤกษ์เนี่ยที่เห็นเนี่ยใช้เวลาแค่8นาทีเองนะครับตรงนี้ ที่แอดมินก็จะตัดให้เหลือแค่ประมาณ7นาทีกว่าๆเพราะว่าบางช่วงบางตอนมันไม่ได้สำคัญอะไรมากนัก ก็เลยตัดออกไปบ้างนะครับตรงนี้ก็ยังอยู่บนสะพานเจษฎาบดินทร์ ที่จะข้ามมาอีกฝั่งตรงข้ามนะครับฝั่งตรงข้ามนี้ก็บางสีเมืองวัดโบสถ์ ถนนบางกรวยไซน้อยพวกนี้แหละนะครับตรงนี้ แล้วก็จะเลี้ยวไปทาง วัดเฉลิมพระเกียรติเนี่ยที่มีชื่อเสียงเนี่ยตรงนี้ก็ต้องข้ามมาตรงนี้แล้วก็จะต้องเลี้ยวขวา แต่ทางแอดมินมาวันนี้ก็จะ ตรงไปเรื่อยๆจะไปสิ้นสุดตรงราชพฤกษ์นะครับ สำหรับฝั่งด้านนี้นะครับ เป็นฝั่งที่มีหมู่บ้านจัดสรรแล้วก็ ค่อนข้างที่จะหรูหราเลยทีเดียวนะครับหมู่บ้านแต่ละโครงการ ซึ่ง ค่อนข้างจะทั้ง มีทั้งสองฝั่งแหละทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ ก็จะเป็นแหล่งบันเทิงบ้างมีโรงแรมบ้างมีสวนอาหารร้านอาหารบ้างแต่ว่า จะเน้นไปในเรื่องของโครงการหมู่บ้านจัดสรรที่ราคาสูงๆนะครับตรงนี้เพราะว่า ในการเดินทางเนี่ย เข้าไปในตัวเมืองเนี่ยมันใช้เวลาไม่ถึง10นาทีนะครับ เขาก็ไม่สนใจหรอกนะครับในเรื่องว่าเข้าไปแล้วจะติดแต่ว่าในช่วงก่อนออกจากบ้านเนี่ย เขาก็เคลมว่านะครับว่า ไม่ถึง10นาทีก็ถึงตัวเมืองประมาณนี้นะครับอันนี้จริงนะตรงนี้อันนี้การันตีได้เลยแอดมินมาแต่ละครั้งเนี่ยจากตัวเมืองนนทบุรีออกมาตรงเนี้ยเนี่ยมาตรง ราชพฤกษ์หรือกาญจนาหรือว่ารัตนทิเบศรหรือนครอินทร์พวกนี้เนี่ยนะ ก็คือใช้เวลาประมาณนี้จริงๆนะครับก็ไม่ถึง10นาทีแหละประมาณ อย่างติดมากก็8ถึง10นาทีนั้นก็ถึงที่หมายเนี่ยตรงนี้ที่โล่งๆว่างเปล่านี่ก็จะมีโครงการหมู่บ้านจัดสรรคอยที่จะสร้างกัน ขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับ โอเคครับหลังจากนั้นก็เนี่ยมีป้ายตลอดหลังจากนั้นก็ช่วงนี้เหมือนว่าจะเป็นที่รกร้างว่างเปล่าแต่จริงๆนั้นไม่ใช่นะ จริงๆก็คือมีโครงการหมู่บ้านจัดสรรเขาเตรียมพร้อมที่จะ สร้างขายกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับช่วงนี้ ตรงนี้ก็ เรียกถนนเส้นใหม่นะครับราชพฤกษ์นนทบุรี1ถนนนะครับชื่อถนนแล้วก็ ก็เหมือนเดิมนะครับสองฝากฝั่งก็ ติดหนาแน่นไปด้วยหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยฮะตรงนี้ก็เลี้ยวเข้าไปข้างในพวก ไปแถวบางสีเมืองบ้างแถวเฉลิมพระเกียรติเมื่อสักครู่แต่จริงๆแล้ว เนี่ย โครงการหมู่บ้านจัดสรรหลังใหญ่ๆโตๆทั้งนั้นเลยราคาสูงๆทั้งนั้นเลยนะครับตรงนี้ฝั่งโน้นก็เช่นเดียวกัน อันนี้เน้นที่อยู่อาศัยนะครับช่วงนี้เพราะว่า น่าจะเป็นเกรดบนแหละนะครับ ครับดูกันมาเรื่อยๆนะครับ ก็ มุ่งหน้านะครับที่จะเข้าสู่ถนนราชพฤกษ์นะครับตรงนี้ก็จะเห็นมี ป้ายบอกทางนะครับ เนี่ยตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์ ไม่มีนะครับตรงนี้ค่อนข้างที่จะแบบน้อยมาก จะมีก็เป็นพวกหมู่บ้านจัดสรรที่เป็นโดยเฉพาะโครงการบ้านเดี่ยวเนี่ย หรูหรากันเลยทีเดียวแหละนะครับตรงนี้ ก็จะไม่ขอเอ่ยชื่อนะครับเดี๋ยวก็จะกลายเป็นติด ลิขสิทธิ์ปัญหาอะไรประมาณนั้นนะครับ โอเคครับถ้าหากว่า ตรงนี้ก็จะถึงนะฮะเลี้ยวตรงนี้ก็จะเป็นราชพฤกษ์แล้วนะครับตรงนี้ก็ ต้องขอจบคลิปตรงราชพฤกษ์นะครับ สำหรับ คลิปการเดินทางนะครับบรรยากาศการเดินทางท่าน้ำนนท์มาราชพฤกษ์ค่อนข้างนะครับสะดวกสบายและก็ใช้เวลา รวดเร็วนะครับทั้งที่ระยะทางค่อนข้างที่จะไกลพอสมควรเลยนะครับ จึงไม่แปลกที่โครงการหมู่บ้านจัดสรรใหญ่ๆมาก่อสร้างคลิปบรรยากาศท่าน้ำนนท์มาราชพฤกษ์ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์โชคดีมีความสุขขอบคุณครับ